อะไรหรือเธอ ดูนี่สิเธอ อะไรหรือเธอ ดูนี่สิเธอ ฉันเดินตลาดฉันได้ไส้ตันมาสองพวงเธอ เดี๋ยวฉันจะทำยำไส้ตัน ขอแต่งหน่อยนะ ขอแต่งหน่อย ล้างก่อน ล้าง ยำเกลือเด้อ ใช้เกลือจ้า ขอน้ำนิดหน่อย ขยำเลยจ้ะ ขยำเกลือจ้ะ เดี๋ยวเอาไปต้ม ล้างน้ำเกลือ ไม่ค่อยมีนะ พวงใหญ่ๆ อย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอ ไม่เดินตลาดไม่ค่อยเจอจ้ะ วันนี้เจอเอาทั้งสองอันเลย นานๆ มีสักที พวกทำหมูใหญ่อะจะมีจ้ะ แต่พวกทำหมูเล็กจะไม่มี ขอแต่งหน่อยนะ เราไปซื้อเขากินน่ะ จานหนึ่ง150 200อันนี้เดียวละ ล้าง ล้างน้ำผ่านเลยจ้ะ ล้างน้ำผ่านเลย มันมีกระเพาะเยี่ยว กระเพาะเยี่ยว มีกระเพาะเยี่ยวด้วยนะ เราตัดทิ้งเลยตัวกระเพาะเยี่ยวไม่เอาจ้ะ เอาตั้งแต่ไส้อ่อนไส้ตันมาอย่างเดียว ไส้ตันหรือมดลูกหมูแหละ ไอ้ตัวนี้ตัวมดลูกมัน เนี่ยมดลูกหมู ต้องซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่งออกแค่50 บาทได้แล้วมั้งทิ้งหมด ล้างให้สะอาด เอี่ยมอ่องไส้ตันกับเธอ ไปดูว่าทำยังไงกิน ไปดูกันเลยจ้า ต้องต้มก่อนนะแต่ว่าต้องเอาไปต้มก่อนจ้ะ ใส่กระเทียมไป รากผักชีไป ตะไคร้ไป รอให้น้ำเดือด ให้น้ำเดือดจ้า มีเกลือ กระเทียมตะไคร้แบบรากผักชี รากผักชีเราซื้อมาใส่ตอนยำอยู่แล้วแล้วเรารากมันมาต้มมาก่อน มาต้มหมูก่อน มาต้มไส้มันก่อนชูรสนิดหน่อย จะได้รสชาติดีๆ โอเคนะ น้ำเดือดแล้วก็สาจะต้มสัก30 นาทีนะ ต้มไส้ก่อน จับเวลาเลย30 นาทีจ้ะ เกือบโลครึ่งอาจจะซื้อมาสองอันนี้เกือบโลครึ่ง น้ำเดือดแล้วใส่เลย ต้มเลยจ้า ปิดฝาไว้เลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ ยังร้อนอยู่เลยเรามาหั่นกันเลยจ้า มายำไส้ตันกันจ้ะ ร้อนมากอะเธอ ร้อนสุดๆ ต้มหอมมากใส่ตะไคร้ใส่รากผักชีเลย และไส้ตันนี้สวยมาก สวยมาก สวยมาก สดด้วย ไม่การผ่านการแช่น้ำแข็ง สดๆเลยจ้ะ ของเมื่อเช้าจ้ะ หั่นแล้วก็ยำจ้า คุณสาอยากจ้า จัดไปจ้า ฉันก็ร้อนนะ ฉันก็หั่นอย่างนี้เลย ไม่ต้องให้สวยหรอก หั่นให้เข้าเครื่องอะ เยอะไปไหม นิ่มมาก นิ่มมาก นิ่มและกรอบเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าหั่นอย่างนี้นิ่มและกรอบจ้ะ ชิมดูอะ อร่อยเวอร์สเมนแตน ยำกับไอ้นี้ มันจะมีรสชาตินะ เวลาเราต้มใส่เกลือ ใส่ชูรส ใส่ไอ้นู้นใส่ไอ้นี้ไป มันจะมีรสชาติแล้วจ้ะ อร่อยจ้ะ ออกเค็มๆนิดๆ ขอยำเยอะๆหน่อย กินเล่น เครื่องจ้ะ มีใบผักชีไปเรื่อย มีอะไรพวกนี้จ้ะ สูตรใครสูตร หั่นหอมก่อน ผักชีไปเรื่อยสาชอบ มันหอม หอมพอแล้วมั้ง เยอะไปหรือเปล่า สับให้ละเอียด เวลากินบางทีเราไม่ชอบหอมอะเนาะ ต้นหอมผักชีจ้า ใส่ต้นตั้งฉ่ายก็ได้ ใส่ตั้งฉ่ายจะหอมกว่านะ แต่อันนี้ซื้อผักชีไปเรื่อยมาเลย เลยตั้งฉ่ายเลยไม่เอาจ้ะ ผักชีไปเรื่อยจ้ะ มายำกันเลยจ้า ตำพริกไว้ ใส่พริก ตำพริกไว้แล้ว น้ำส้ม เกลือ แล้วก็ใส่ รู้สึกว่าจะใส่น้ำตาลไว้นิดนึง ใส่เลยจ้ะ ใส่เครื่องเลยจ้ะ ยำไส้ตันจ้า ขอชิมรสชาติก่อนนะ เอาละ เค็มๆ เปรี้ยวๆ ได้แล้วจ้ะ ได้แล้วจ้า ยำไส้ตันจานคูมเบ้อเร่อเลย ไม่ใช่จานจ้ะ นี่ไง ใช้ผักพวกนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยผักพวกนี้กินกับยำไส้ตันจ้ะ โต๊ะมันรก <laughs> เข้ามาช่องสาอาหารใต้ มากินยำไส้ตันกันไหมพวกเธอ ยำไส้ตันหมูจ้า ไม่ใช่ไส้ตันวัวนะ ไส้ตันหมู ผักเยอะๆ จ้ะ ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ ด้วยนะจ้า มากินไส้ตันหมูกันจ้า ยำไส้ตันหมูจ้า อร่อยมาก อร่อยมาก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  เนี่ยผักแกล้มมันจ้ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ